สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ มาพบกับเลขนาคราช คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปนะครับ รัฐบาลไทยนะครับว่านะครับ แนวทางนั้นจะเป็นอย่างไรหลังที่ออกไปแล้วนะครับ คลิปแรกตั้งแต่ วันที่หนึ่งที่สองของหลังจากนะครับ แนวทางนะครับ <coughs> ผลของรัฐบาลไทยออกแล้วนะ ทีนี้เราก็จะมาดูสูตรกันว่านะครับ นะครับ มัน นะครับไปเด่นตัวใดอย่างไรนะครับผมเรามาวิเคราะห์กันต่อนะครับ ก่อนอื่นใดนั้นเราก็มาดูคำเตือนกันก่อนครับ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางการคำนวณสูตรย้อนหลัง สำหรับคนชอบคำนวณสูตรทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนในการเล่นการพนัน และสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นครับผม ขออวยพร เอฟ ซี พี่น้องทุกท่านโชคดี เราก็มาดูกันเลยนะครับ ต่อไปก็เป็นที่สิบหกนะสิบหก พฤศจิกายนหกแปด นะครับ สรุป แนวทาง ไทยนะครับ บนล่าง ก็มาดูกันเลยครับ สองหนึ่ง สาม สี่ ห้า แปด เก้า แปด ล่างออกแปดเจ็ด ใช้แสน บวกสิบล่างหน่วยล่างบวกแปดคงที่ ได้หก ได้เจ็ด ได้แปด ได้เก้า ได้ศูนย์ได้หนึ่งเพิ่มสองได้สาม สองสอง สามสี่ ห้าแปด เก้าแปด ล่างออกแปดเจ็ด ใช้แสน ใช้หน่วยบนสองครั้ง ได้เก้า ได้ศูนย์ ได้หนึ่ง ได้สอง ได้สาม ได้สี่เพิ่มสอง ได้หก สอสาม สามสี่ ห้าแปด เก้าแปด แปดเจ็ด ใช้ร้อยสองครั้ง หน่วยหนึ่งครั้ง อาสิบบนหนึ่งครั้งบวกสี่คงที่ ได้เจ็ด ได้แปด ได้เก้า ได้ศูนย์ ได้หนึ่ง ได้สอง บวกสองได้สี่ นี่คือสูตรที่สาม สูตรสี่ สามสี่ ห้าแปด เก้าแปด ใช้ร้อย ลบสอง ได้หก ได้เจ็ด ได้แปด ได้เก้า ได้ศูนย์ได้หนึ่ง เพิ่มสองได้สามได้สี่ นี่คือสี่สูตรนะครับ เมื่อนำมาคัดตัวเด่นนะครับตัวชนเด่นนะครับ เด่น นะครับ หกมีสามตัวเจ็ดมีสามตัว เก้า ศูนย์หนึ่งสองสามสี่มีศูนย์ หนึ่งสองสามสี่หนึ่งมีสี่ นะครับนี่คือเด่น ลองครับ ลองมีหก มีหก มีเจ็ด มีแปด มีสี่ มีสามนะครับ มีสาม แล้วก็มีสี่ กันครับ กันมีสอง กันมีสองนะครับ เอาละครับผมทีนี้เราก็จะได้ เลขที่เด่นขึ้นมาก็คือเก้าศูนย์หนึ่ง เราจะประกบเลยครับ เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าสาม เก้าสี่ เก้าสอง ศูนย์หก ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์สอง หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งสอง ทีนี้นะครับกอดคอกันนะครับก็จะมีนะครับ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง ศูนย์หนึ่ง ไปเทียบใส่ วันแรกที่ทำให้ลงให้ชม ตัวนี้ นี่ครับ ประกบเด่นไปที่ศูนย์กับหนึ่ง ไปที่เจ็ดแปดเก้า เจ็ดแปดเก้าตรงนี้มี ตรงนี้มีเก้าที่เด่นนะครับมีเก้าที่เด่นมีหนึ่งมีศูนย์ นะครับ มันครบเลยครับเก้าศูนย์หนึ่งนะครับ เก้าศูนย์หนึ่ง นะครับเด่นเก้าศูนย์หนึ่ง ทีนี้เอาตัวชน ชนสูตรนี้นะครับแปดศูนย์ แปดหนึ่ง นะครับเจ็ดหนึ่ง นะครับเจ็ดศูนย์ นะครับ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าศูนย์เก้าหนึ่ง เก้าสามแปดสาม เก้าสามนะครับ เก้าสี่ นะครับมีเท่านี้นะครับที่ชน นี่ครับผม นะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดคู่ นะครับ แปดคู่ นะครับผมตามนี้เลยนะครับผม บนล่างนะครับผม นี่คือสูตรแล้วก็นี่คือที่ชนกับ ตัวนี้นะครับ นี่นะครับผม ชนไปตามนี้เลยนะครับ อ่ามีหกหนึ่งด้วยนะ มีหกหนึ่งด้วยนะ มีหกหนึ่งหกศูนย์ด้วยนะครับ นะครับ ตัวรูดก็คือนี่ครับเก้าศูนย์หนึ่งนะครับถ้าตัวนี้ก็คือ ชนเก้าศูนย์หนึ่งนะครับ นะครับ นะครับผม ตัวรูดคือเก้าศูนย์หนึ่งนะครับ เน้นไปที่เก้าศูนย์หนึ่งนะครับเอาละครับ สลับนะครับ นะครับ รัฐบาลไทยบนล่างก็มีแค่นี้นะครับ นะครับหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบคู่เจาะนะครับผมบนและล่าง ก็ขอให้เป็นแนวทางให้กับพี่น้องเป็นอย่างดีนะ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ